แล้วทีเนี้ยควรจะชัดเจนมากว่าบอกลุงเลย บอกทุกคนเลย ป้าคำใสจะไม่อยู่เป็นเดือน2 เดือนนะจนกว่าลูกจะดีขึ้นนะ ป้าคำใสต้องเอาของกลับหมดนะ ทุกคนจะไปตกใจหรอป้าคำใสจะไม่กลับมาป้าคำใสเวลาเสร็จธุระแล้วหรือว่าทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วป้าคำใสจะกลับมา แต่ป้าขนของไปเฉยๆ ถ้าจะกลับก็คงจะเป็นแบบ ไม่รู้รถที่เหมาไว้เขาจะมาตอนไหน จะมาถ้ามาตอนตี 3ตี 4ก็จะเก็บตอนนั้นจะกลับตอนนั้นแหละ ก็บอกทุกคนก่อนเพราะว่าทุกคนคงจะนอนอยู่ อาจจะไม่ได้บอก ก็บอกกันตอนนี้เลย ไม่เช้าวันเสาร์ก็บอกเย็นวันเสาร์มันก็ไม่สาย นะ ทีเนี้ยนะ เหตุผลอีกอันหนึ่ง เหตุผลที่พูดเนี่ย ที่ตอบเนี่ยนะมีคำหนึ่งที่แบบ ป้า ก็ตอบมากไอ้เครื่องซักผ้าเนี่ยว่าที่ขนเครื่องซักผ้ากลับเพราะว่า ช่วยกันประหยัด ไฟ ประหยัดอะไรอ่ะ ถ้าป้าคำใสกลับบ้านถ้าไม่ขนของกลับ ปลั๊กเครื่องซักผ้าไม่ได้ใช้อะไร มันก็ไม่ได้เปลืองไฟ นะแต่ถ้าจะบอกว่าเอากลับไปที่บ้านเพื่อจะได้ใช้แล้วมันสะดวกอันนั้นก็ว่าไปอีกอย่างนึง เข้าใจไหมเหตุผลเนี่ยมันไม่ได้มีว่ามันไม่ได้แค่กลับบ้านบอกว่ากลับบ้านบอกว่ากลับบ้าน มันไม่ได้แบบ ชัดเจนเข้าไปเข้าใจไหมป้าคำใสเนี่ยคือจุดที่ป้าคำใสอ่ะควรจะบอกใครอ่ะบอก FC นั่นแหละ เขาจะได้ไม่เข้าใจลุงกับป้าผิดครั้งแล้วครั้งเล่าอยู่นี่ที่มันเป็นปัญหาอยู่มันอยู่ตรงนี้แหละ นะ ชัดไหมตรงนี้น่ะ ไม่ต้องถามย้ำหรอกว่าป้าคำใสบอกป้าแล้ว ว่าจะกลับบ้าน ไม่อย่าไปคิดว่าป้าไม่ใส่ใจป้าคำใส ป้าให้คำแนะนำทุกอันเวลาป้าคำใสมาปรึกษาปัญหากับป้าเรื่องลูกเรื่องอะไรเนี่ย ป้าคำใสอย่าบอกว่าทุกคนพยายามไม่อยากให้ป้าคำใสอยู่ที่นา อย่าไปคิดอย่างนั้นเมื่อวันที่จะกลับบ้าน อยู่กันมาตั้งไม่ค่อยจะเข้า4 ปี 5 ปีเลยบอกนี่ เพิ่งมาคิด แบบเนี้ย ตอนจะกลับบ้านมันไม่ถูกต้อง พอจะกลับบ้านก็บอกว่าเหมือนทุกคนไม่อยากให้อยู่ที่นาแล้วเหมือนอยากจะให้ป้าคำใสกลับบ้าน คิดช้าไปอีกหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกนอกจากคิดไปเอง อ่ะ เข้าใจ หัวอกพ่อแม่นะเข้าใจ แต่เป็นปัญหาไม่ใช่ว่าคำว่าหัวอกพ่อแม่ ไม่ใช่คำว่า มีปัญหาครอบครัวแล้วต้องกลับไปดูแล มันเป็นปัญหาแค่ตรงที่ว่า เวลากลับเลยเนี่ย ถ้ามันกลับชั่วครั้งชั่วคราวโอเคไม่เป็นไรถ้ากลับแบบ ขนของออกไปขนาดนี้เนี่ยมันควรจะบอกให้ชัดเจน เพราะว่าไม่ใช่เด็กๆควรจะบอกทั้งลุงทั้งป้า ชัดไหมตรงเนี้ยตรงจุดเนี้ยจุดเดียว จุดนี้จุดเดียว และอีกอย่างหนึ่งที่ป้ารู้สึกว่า นั่นก็คือไปบอกย่าชิ ว่าจะกลับรถทัวร์ด้วยกัน ทั้งๆที่ตัวเองเหมารถแล้ว อันเนี้ยมันควรไหม ไม่ใหญ่ฮะ ค่อยจะให้ค่อยพูดยังไงดี จะให้ค่อยพูดยังไงดีเนี่ย ปรารถนาดี แต่ว่าบางทีอ่ะการ พูดของคนของป้าคำใสอ่ะมันก็เป็นสร้างปัญหาให้กับลุงกับป้า ถามว่าป้าปวดหัวไหม ไม่ปวดหรอก แต่ว่า ฟังแล้วก็อยากจะบอกว่าพูดอะไรก็ให้มันตรงจุดเขาหน่อยมันแบบว่าให้มันเข้าใจชัดเจน จะไม่มีคนเอาลุงไปป้าไปเล่นไปแขวน บอกว่า <laughs> สำหรับคลิปนี้เนี่ย ป้าคำใสก็มาฟังกันแล้วกันว่ามันใช่เหมือนที่ป้าบอกไหม นะ หลักๆเนี่ย ก็คือกลับ แต่ไม่กลับแบบปกติเหมือนทุกครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยการบอกกล่าวมันก็ควรจะชัดเจน เข้าใจไหม ไม่ใหญ่ การบอกกลับควรจะชัดเจน ค่อยขี้เกียจบอกแต่ก็บอกว่าบอกแล้วบอกแล้วอีกอะบอกแล้วว่ากลับบ้านบอกแล้วว่ากลับบ้านกลับวันไหนล่ะ กลับนานขนาดไหนล่ะจะกลับมาไหมล่ะ ถ้ากลับนานก็บอกว่าจะกลับมาอยู่ เอาให้มันชัดสิ เอาอยู่นั่นแหละจะกลับจะกลับอยู่นั่นแหละ บอกแล้วบอกแล้วอยู่นั่นแหละเอาอยู่คำเดิมนั่นแหละ โอ้ยใครก็เมื่อยกับเจ้าแต่ถามว่า มีความรู้สึกดีเหมือนมีเหมือนเดิม เพราะไม่ถือสาคนแก่หรอกแต่ว่า คำพูดของคนแก่เนี่ยบางทีมันก็สร้างปัญหาไอ้จุกกระจิกให้กับเรานะเพราะว่าคนแก่เข้าใจยาก